สวัสดีค่ะ ทั้งเอฟซีทุกท่านทุกคนค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทางช่องนำเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้เจ้ลำไยก็ออกมาหาเซียนยาล่ะค่ะ ออกมาหาเซียนยาพอดี จะมาเอาแนวทางนำเซียนยาล่ะค่ะ เลขลาวเลขไทยนำเพิ่นเนาะ ขอแนวทางนำเซียนยาเซียนนอนนาล่ะค่ะ แต่เราก็เลยบอกว่าปู่ขุนส่งตัวเลขมาให้พอดีว่าซั่น เราว่า เอาตัวเลขปู่ขุนลงไปก่อนเนาะว่าซั่น เดี๋ยวของเซียนนอนนาก็จั่งค่อยลงคลิปต่อไปว่าซั่น เดี๋ยวเจ้ลำไยพาเข้าไปเบิ่งตัวเลขของปู่ขุนนำเซียนยาล่ะค่ะ เพิ่นส่งแนวทางมาให้แล้ว เอาตัวเลขไปนำกันเลยเนาะค่ะเนาะ เพื่อบ่ได้เสียเวลาล่ะค่ะ ได้ตัวเลขแนวทางมาจากปู่ขุน ก็จะได้เบิ่งของปู่ขุนไปก่อนค่ะ ชุดนี้เป็นลาวพัฒนาล่ะค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้วเนาะครับเนาะครับ มาแล้ว มาแล้วบาดนี้ ปู่ขุนครับ เป็นลาวพัฒนาเด้อครับเด้อครับ ชุดเป็นลาวพัฒนาของปู่ขุนมาแล้ว มาแล้ว ก็มีทางช่องเจ้ลำไยกับมาอัดคลิปนำครับ ครับ ครับ นี่เป็นชุดของปู่ขุนเด้อครับ เอาเจ้ลำไยเบิ่งนำ อันนี้เป็นชุดงวดที่แล้วครับ งวดที่แล้วของปู่ขุนครับ ครับ เพิ่นจับหลุดเนาะครับเนาะ ของเพิ่นก็เข้าครับ 000 ครับ เข้า 09 ครับ ตัวเลขงามๆเด้อครับเด้อครับ ก็ 87380 ล่ะครับ 73 เนาะครับเนาะ เลขบน เลขล่าง เลขบนครับ เลขบนครับ ครับ ครับ ก็มาตามต่อครับ ไปต่อเลยครับ ของปู่ขุนเนาะครับเนาะ เพิ่นบ่ยอมแพ้ดอก เพิ่นเข้าตะหลูด เพิ่นก็บ่ยอมแพ้ปู่ขุนครับ เก่งอยู่ครับ เลขเพิ่นก็ดีมาตลอดครับ งวดนี้เพิ่นว่าเอาไปเลยครับ งวดนี้ มั่นใจหลาย สำหรับตัวเลขปู่ขุนนะครับเด้อ ครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะ ตัวเลขงามๆ จากปู่ขุนแหละครับ สำหรับของเซียนยาพาเลาะก็ได้ออกไปแล้วเด้อครับเด้อ ตัวเลขครับ ตัวเลขของเซียนยาพาเลาะ เซียนยาพาเลาะครับ เข้าเจาะบ่เข้าครับ รูดเข้า เข้าเต็มๆครับ 3 กับ 8 เนาะครับเนาะ ครับ ครับ ชุดนี้มาเบิ่งของปู่ขุนนะครับเด้อ สำหรับตัวเลขปู่ขุนครับ เป็นลาวเนาะครับเนาะ ลาวพัฒนา ครับ ก็มีช่องเจ้ลำไยมาครับ ลาวพัฒนาเด้อครับเด้อ ครับ ก็วันที่ 26 ล่ะครับ วันศุกร์เนาะครับเนาะ วันศุกร์ที่ 26 ครับ 26 ม.ค. ครับ ก็ยังบ่ทันได้สิ้นเดือนเนาะครับเนาะ เป็นลาวพัฒนาครับ ตัวเลขปู่ขุนครับ ตัวเลขงามๆ ของเพิ่นครับ ปู่ขุนมาแผนใหม่ครับ เพิ่นว่า มาสูตรใหม่ มาตลับใหม่ ตำราใหม่เพิ่นครับ บ่มีผู้ใดคือแล้วก็บ่คือไผครับ เพิ่นว่าเนาะครับเนาะ ครับ ก็มีบนล่างแหละครับ เลขเพิ่นก็สูตรเก่าของเพิ่นละบนล่างครับ เลขวินเลขเคียงของเพิ่น จับเอาเด้อครับเด้อ ก็มี 1 2 3 4 ครับ 1 2 3 4 ครับ ก็วิ่งรูดครับ วิ่งรูด ก็สไตล์ของเพิ่นก็วิ่งรูดแหละครับเนาะ วิ่งรูดครับ รูดไปที่ 3 กับ 4 นะครับเด้อ ครับ เลขเพิ่นมาในทางแบบนี้ครับ เพิ่นจับมาเนาะครับเนาะ สำหรับปู่ขุน เพิ่นให้มา เพิ่นจับคู่มาให้มาจั่งซี้ครับ 0 0 แล้วก็ 2 2 แล้วก็ 3 แต่เลขเป่าหมดครับ 3 แล้วก็ 4 4 5 5 5 5 6 6 ครับ ก็สิเป็นจั่งซี้ไหมครับ 6 6 ก็ 7 7 7 7 เนาะครับเนาะ 7 7 เอา 7 7 8 8 สูตรใหม่ สูตรใหม่ สูตรปู่ขุนใหม่เด้อครับเด้อ สูตรมาใหม่ 9 9 ครับ 9 9 ก็แค่นี้ครับ มี 00 22 ครับ เอาตั้งแต่ 00 22 ฮอด 99 พุ้นละครับ ครับ แค่นี้เนาะครับเนาะ ครับ แล้วก็เลขสามตัวของเพิ่น 4 เลขสามตัวนะครับเด้อ 4 2 2 2 2 4 4 2 4 4 แล้วก็ 3 4 4 ก็กลับไปกลับมาเลยเลขปู่ขุน 4 433 หลายอยู่เนาะครับเนาะ ครับ ก็แค่นี้ครับ สำหรับเลขเพิ่นก็มีทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นเลขเป่าหมดครับ ครับ สำหรับเลขปู่ขุนนะครับเด้อ ครับ ของเพิ่นงามอยู่ครับ มาดีมางามเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับเลขปู่ขุน งวดประจำวันที่ 26 ครับ วันศุกร์มื้อนี้แหละครับ ครับ เอาไปจับไปบายเบิ่งนะครับเด้อ หยิบ ครับ บนล่าง บนล่างครับ บนล่างวันที่ 26 เป็นลาวนะครับเด้อ ลาวพัฒนาครับ ลาวพัฒนาวันที่ 26 ครับ บนล่างวิ่งรูด 3 กับ 4 ครับ มาเบิ่งตัวกลมของเพิ่นครับ ทีนี้ครับ กลม กลมเพิ่นให้กลม 2 22 33 ครับ 44 ตัวกลมของเพิ่นครับ ตัวเด่นของเพิ่น พระเอกของเพิ่น 55 รอง 66 รองครับ 77 รอง สำหรับเลขสามตัว กลมตัวนี้นะครับเด้อ ครับ กลมสามตัว เด่น 2 4 4 2 2 ตัวนี้ครับ ตัวหนึ่ง อีกตัวเนาะครับเนาะ ครับ ครับ นี่ครับ สำหรับตัวเลขปู่ขุนพารวยครับ ใส่โลโก้ให้เพิ่นกันครับ ปู่ขุน ปู่ขุนนะครับเด้อ ครับ ปู่ขุนพารวย ครับ อันนี้เป็นสำหรับตัวเลขของปู่ขุนครับ ครับ ก็มีทั้งหมดทั้งมวลก็ สำหรับตัวเลขปู่ขุนก็บ่หลายคู่หรอกครับ บ่หลายตัวครับ อันนี้ซื้อ ผู้ใดมักก็จั่งจัดนะครับเด้อ ผู้ใดขัดก็ผ่าน ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะ ครับ ผ่านไปเลยครับ ครับ ตัวเลขก็มีความเสี่ยงนะครับเด้อ ครับ พิจารณาเบิ่งครับ ผู้ละบาท 2 บาทก็ว่าไปครับ สำหรับลาวพัฒนาครับ งวดประจำวันที่ 26 แล้วครับ ครับ ก็อย่าลืมนะครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางครับ ทางช่องเจ้ลำไยก็มาเอานำครับ ครับ ทางช่องเจ้ลำไยก็มาเอานำครับ ทางช่องเซียนยาพาเลาะครับ ครับ นี่ครับเป็นตัวเลขของปู่ขุนนะครับเด้อ ครับ เบิ่งงามๆ ครับ สำหรับตัวเลขของเพิ่นครับ แคปหน้าจอไว้เลยครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดเนาะครับเนาะ ครับ ตัวเลขงามๆ ครับ ก็มี 1 2 3 4 เหรอครับ วิ่งรูด 4 วิ่งรูด 3 กับ 4 เหรอครับ จับคู่มาให้กะเลขเป่าของเพิ่น 00 22 33 44 55 66 77 88 99 ล่ะครับ มีแต่เลขเป่าหมดเนาะครับเนาะ สูตรใหม่ครับ สูตรใหม่ครับ อย่าลืมนะครับเด้อ เอาไปจับไปบายเบิ่งครับ ตัวเลขก็มีความเสี่ยงเนาะครับเนาะ ครับ พิจารณาเบิ่งครับ ผู้ละบาท 2 บาทครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายแหละครับ ทางช่องเซียงยาพาเลาะกับเจ้ลำไยก็สิได้ลาพี่ลาน้องแล้วครับ ครับ พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
ค่ะ ตัวเลขชุดของปู่ขุนล่ะค่ะ ปู่ขุนลาวพัฒนาก็ได้เบิ่งนำกันแล้วเนาะค่ะเนาะ เอาจากทางช่องเซียงยาล่ะค่ะ ไปพร้อมๆ กันเลย ก็สิได้ฟังเพิ่นเว้าแล้วล่ะค่ะ มีเลขเคียง เลขวิ่ง เลขรูด ปู่ก็ให้มา 3 กับ 4 ค่ะ วิ่งรูด จับคู่มาให้ 00 22 33 44 56 66 77 88 99 ส่วนมากก็จะเน้นไปเลขเป่าเนาะค่ะเนาะ เป่าทุกคู่ล่ะค่ะ ปู่วงกลมให้ 44 22 33 ตัวอื่นๆ ก็เป็นตัวรองล่ะค่ะ 55 66 77 นี่ก็เป็นตัวรอง ขีดเส้น เลขสามตัว 422 244 344 433 ค่ะ เน้นไปทางเป่าล่ะค่ะ ปู่เน้นให้ค่ะ ตัวเลขของปู่ขุน ชุดลาวพัฒนากะบ่มีหยังหลาย เจ๊ลำไยก็จะขอจบไปเพียงแค่นี้เด้อค่ะเด้อ ขอให้เอฟซีทุกท่านทุกคนกะโชคๆ หมานๆ นำกันสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ